ไหน คุณคิดอะไรอยู่คะเนี่ย
ผมกำลังคิดว่า ถ้าผมทำงานได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ผมก็จะเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อไปซื้อรถยนต์ ไว้ขับพาคุณเที่ยวไง
โห น่าตื่นเต้นจังเลยนะคะ ฉันรอวันนั้นนะคะ ไหนคะ ฉันมีอะไรมาให้คุณด้วย
อะไรเหรอ
นี่ สร้อยข้อมือค่ะ
โอ้โหฝน ขอบคุณนะ
คุณชอบไหม
ชอบดิ
ใส่เลยไหมคะ
อืม ฝน ผมสัญญานะ ว่าจะเก็บสร้อยข้อมือนี้ไว้เท่าชีวิตของผมเลย
ใส่ได้พอดีเลยอะ
ไปเราไปกันเถอะ
ค่ะ ไปเลย
ฝน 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 ฝนใครช่วยได้ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ ฝน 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 ฝน
ญาติคนไข้เข้าไม่ได้นะคะ รอด้านนอกค่ะ
คุณหมอครับแฟนผมเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะคุณหมอช่วยแฟนผมด้วยนะครับนะครับคุณหมอ
หมอจะพยายามนะคะ
ฝน ฝน คุณหมอครับแฟนของผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ประสาทตาของคนไข้ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก อาจสูญเสียการมองเห็นค่ะ
โอ๊ย
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ฉันก็ไม่เห็นเขาอีกเลย คุณหมอคะ คุณหมอทราบไหมคะ ว่าแฟนของฉันเขาหายไปไหน ทำไมเขาถึงไม่มาหาฉันบ้างเลย
เป็นไงบ้างคะ คุณมองเห็นชัดไหม
คุณหมอคะ คุณหมอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าแฟนของฉัน เขาหายไปไหน เออ คือ นี่คุณมาดมผมฉันซิหอมไหม
<laughs> คุณ สระผมเมื่อไหร่เนี่ย
หาแล้ว คุณหายไปไหนของคุณนะ ไหน
นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย อยู่ๆมาขวางหน้ารถผมทำไม
คุณเอารถของแฟนฉันมาขับได้ยังไงอ่ะ ฉันจำได้นะ ว่ารถคันนี้ มันเป็นรถของแฟนฉัน แล้ว เขาอยู่ไหนแล้ววะ
อ๋อ เจ้าของคนเดิมอ่ะเขาขายผมตั้งนานแล้ว เห็นเขาบอกว่าจะเอาเงินไปรักษาค่าพยาบาลแฟนเขาอ่ะนะ ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฝน
คุณจะไปไหน
ฝน คุณอย่ามายุ่งกับผมเลยนะ
ไหน ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ คุณหมอคะ คุณหมอช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าแฟนของฉัน เขาหายไปไหน
เออ คือ หลังจากที่เขาบริจาคดวงตาให้คนไข้ หมอก็ไม่เคยเห็นเขามาที่นี่อีกเลย
คุณทำแบบนี้ทำไม
แต่ผมก็ชดใช้กับสิ่งที่ผมทำกับคุณไว้แล้วนี่ คุณอย่ามายุ่งกับคนตาบอดแบบผมเลย
ไหน ฉันไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้นน่ะ
ฝน ผมขอร้องละ คุณอย่ามายุ่งกับผมเลยนะ
ไหน ถึงคุณจะเป็นยังไงอะ ฉันก็รักคุณอยู่ดี นะ ฉันขอร้อง คุณอยากไปจากฉันเลยนะไหนนะ ต่อไป ฉันจะดูแลคุณเอง
ฝน ผมขอโทษ